คุณผู้ชมค่ะช่วง Market Talk วันนี้นะคะส้มอยู่กับคุณสุวรรณาเกื้อบางนะคะกับของใช้ของที่ระลึกจากผ้าปาเต๊ะจังหวัดระนองนะคะวันนี้ของดีจังหวัดระนองเลยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่เรียกเรื่องพี่สุวรรณาเนาะ
พี่ตุ้มก็ได้ค่ะ
พี่ตุ้มพี่ตุ้มค่ะวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นสินค้าที่เป็นผ้าปาเต๊ะทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ของดีจังหวัดระนองเลยเหรอคะพี่ตุ้มเนี่ยทำตัวเนี้ยมานานหรือยังคะ
ค่ะ ก็เกือบ10 ปีแล้วมั้งคะ
ค่ะก่อนที่จะมาทำเป็นพวกที่คาดผมอะไรต่างๆอะไรเนี้ยคือตอนแรกคือทำผ้าปาเต๊ะก่อนหรือยังไงคะ หรือว่าเราเริ่มอันนี้เลย
ไม่ค่ะเรามีร้านพวก gift shop แล้วทีนี้
อืม
เราผลิตของส่ง พวก gift shop ส่งสำเพ็งอยู่แล้วทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขา มีความรู้สึกเหมือนว่าเรามีฝีมือในการออกแบบใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็เลยบอกว่าลองทำงานพวกที่เป็นผ้าที่มันเป็นพื้นเมืองของภาคใต้ออกมาเป็นเครื่องประดับดูดิ
อืม ค่ะ
ว่ามันจะออกมาได้ยังไง
ค่ะ
เพราะยังไม่มีใครทำ
เพราะพี่ตุ้มก็เป็นคนที่จังหวัดระนองด้วยใช่ไหมคะเป็นคนในพื้นที่เลยแล้วก็ที่นั่นเนี่ยเขามีความโดดเด่นในเรื่องของผ้าปาเต๊ะ
ค่ะ ค่ะ
และด้วยความที่พี่ตุ้มเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการออกแบบ
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นต่างๆเหล่านี้เลย
ค่ะ
หลากหลายเลยทีเดียวทำไมถึงมีไอเดียในการทำเรื่องนี้คะ
ก็มีความรู้สึกว่าผ้าปาเต้เนี่ยส่วนมากเขาจะเอาตัดเย็บใส่กันใช่ไหมยังไม่มีที่จะเอามาทำเป็นพวกของสวยงามของที่ระลึกตกแต่งพวกนี้
ค่ะ อ่า ค่ะส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าถุงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้ว ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอเราคิดว่าจะมาทำตกแต่งบนหนังศีรษะเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะผ้าเนี่ย
อืม
สมัยโบราณเนี่ยเขามีความ
อืม
แบบว่าผูกพันกับผ้าเหมือนพวกนักรบเนี่ยฮะ
อ่า ค่ะ อืม
สมัยก่อนถ้าจะออกรบเนี่ยก็จะใช้ชายผ้าถุงแม่เนี่ยใส่ในตะกรุดเพื่อจะเป็นกำฝันกำลังใจเป็นอะไรที่ยึดเหนี่ยว
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็มันจะมีพลังมีอะไรที่แบบว่ามันยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้เป็นตัวแทนของความรักของแม่ค่ะ
อื ม อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นเครื่องประดับเหล่านี้
ตัวนี้
ค่ะ
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนดีกว่าอันนี้เป็นผ้านะคุณผู้ชมคืออันนี้อยู่ในหุ่นนะเป็นแบบนี้ อ่ะพูดถึงอันนี้หน่อย อันนี้เนี่ยเราคิดว่าการออกแบบของเราเนี่ยต้องการที่จะแบบเอาไปใช้ในโอกาสไหนอะไรยังไงคะ
ปกติผ้าพวกนี้เหมือนกับว่าเวลาเขาผ้าเช็ดหน้าแล้วก็มาโพกหัวผูกแต่ของเราเราออกแบบให้ทำสำเร็จรูปเลย
ค่ะ อ่ะไม่ต้องไปยุ่งยากในการผูกเลย
คือยืดแล้วก็สวมเลย ค่ะ
เพราะว่าก็ทำมาเสร็จแล้วคุณผู้ชมด้านในเนี่ยเขามียางยืดแบบนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือผ้าเนี่ยก็คือมาตัดเย็บอันนี้ฝีมือตัดเย็บของใครคะ
ค่ะของพี่บ้างชาวบ้านบ้างค่ะ
พี่ตุ้มเองปะ อ๋อชาวบ้านเลยพี่ตุ้มด้วยแล้วก็ชาวบ้านทำกันด้วยช่วยกันทำคนในชุมชนใช่ไหมคะช่วยกันเย็บคุณผู้ชมก็จะมีอย่างเงี้ยเชื่อว่าวันนี้สาวๆนะสุภาพสตรีน่าจะชอบเพราะว่าเนี่ยไปเที่ยวทะเลก็ได้หรือว่าจะไปเดินเล่นชิลๆนะตาม
ค่ะ ช่วยกันเย็บค่ะ ค่ะ
ตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใส่อันนี้โพกได้เลย
ออกกำลังกายได้หมดเลยค่ะ
ออกกำลังกายก็ได้
ค่ะ
อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคุณผู้ชมอันนี้นะ นอกจากนั้นตรงนี้เป็นหนังยางมัดผมด้วย
ค่ะ
อันนี้ แนวคิดเป็นยังไงคะนี่เหมือนเป็นรูป
ดอกไม้ เป็นพวงค่ะ
ค่ะอันนี้พี่ตุ้มออกแบบเอง
ใช่ค่ะ
สวยมากมีหลายแบบเลยคุณผู้ชมเนี่ย
แบบมันจะออกเรื่อยๆคอลเลคชันจะออกไปเรื่อย
นี่ ค่ะ ดูสิ เห็นไหมอันนี้เหมือนสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
มาทางนี้สิทางนี้เป็นเรื่องของที่คาดผมที่คาดผม ฝั่งอยากใส่อะค่ะพี่ตุ้มหยิบมาให้สักอันได้ไหมคะว่าพิธีกรควรใส่อันไหนดี สีแดงมะสีแดงมะ
แดงค่ะ
อ่ะสดเลยไหนจะลองดูนะคุณผู้ชมว่าเราใส่แล้วแบบเกิดไหมเกิดไม่น่าอะไรเงี้ยได้ปรากฏใส่ปุ๊บขายไม่ออกทำไงเนี่ย อ่ะโอ๊ยน่ารักอ่ะ โอ้ชมตัวเองก็ได้เป็นไงล่ะคุณผู้ชมสวยไหมคะน่ารักมากเลยอ่ะคือมันไม่บีบหัวด้วยนะ
ค่ะ
มันคือใช้วิธีการออกแบบยังไงทำไมมันถึงปกติถ้าที่คาดผมบางอย่างเนี่ยมันจะรัดตรงด้านข้างแต่อันนี้คือเขาใส่แล้วมันไม่ปวดหัวมันเบาๆเลยนะคะ ใช้วัสดุอะไรคะพี่ตุ้ม
คือผ้าปาเต๊ะเนี่ย เราเข้าในห้องวิจัยที่มอนะฮะผ้าปาเต๊ะเนี่ยมีคุณลักษณะในการยึดเกาะวัสดุ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบเนี่ยมันก็เลยง่ายเลยเราใช้โครงสร้างที่แบบนุ่มๆมัน
ค่ะ
ก็จะใช้ได้กับผ้านี้เพราะว่าผ้านี้แค่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็เกาะเลยค่ะก็เลยไม่ต้องใช้อะไรที่แบบมันแข็งแรงมันก็เลยไม่บีบขมับไม่เจ็บ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอยากให้พี่ตุ้มแบบมัดแบบโบฮีเมียนหน่อยได้ไหมเห็นพี่ตุ้มเมื่อสักครู่ใส่ก็สวยอยู่นะ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ตุ้มลองเลยพี่ตุ้มคาดเลย
อันนี้มันใช้ได้ แล้วแต่ว่าจะเลือกลายไหนนะคะด้านไหนได้หมดเลย
ค่ะ โอ้คุณผู้ชมสวยนะ
ออกแบบ ถ้าต้องการให้มันใหญ่ๆก็อ้าถ้าต้องการให้มันเล็กๆก็ดึง
ดูสิ ค่ะ นี่เป็นไงล่ะ
ผ้าปาเต๊ะเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติการยึดเบาๆก็อยู่แล้วค่ะ
ผูกเบาๆโอ้โหเห็นไหมเก๋ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมใส่แล้วออกมาเก๋ๆแบบนี้เลย นะแล้วเขาไม่ได้มีแบบเดียวนะเขามีหลายแบบมากอย่างที่บอกว่าอ่ะมีทั้งแบบอ่ะพี่ตุ้มอ่ะโชว์ให้คุณผู้ชมดูอันนี้เห็นไหมสวยไหมยิ้มหน่อยยิ้มนี่อ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วนี่ก็มีที่คาดผมและข้างหน้าเนี่ยขออนุญาตหน่อยนะคะพี่ตุ้มค่ะ
ค่ะ
นี่ตรงนี้เป็นกิ๊บหนีบด้วยนี่คุณผู้ชมเป็นกิ๊บหนีบเขามีหลากหลายรูปแบบมากคือคุณผู้ชมไปเลือกแล้วมันละลานตามากๆอ่ะคุณผู้ชมดูสิลายดอกไม้น่ารักอะค่ะ นี่แล้วแบบนี้ด้วยเห็นไหมอ่ะติดให้ทั่วเลยอ่ะพี่ตุ้มอ่ะ นี่
ติดได้หลายแบบ
ค่ะ นี่ไปงานออกงานอะไรก็ได้นะ
วันนี้ลุงลังไปหน่อย ดูกล้องไม่ถูก
นี่ค่ะอันนี้เลย
ค่ะ
เป็นไงล่ะคุณผู้ชมอ่ะเห็นไหมการออกแบบไม่ธรรมดาแล้วจริงๆมันเก๋จริงๆนะสำหรับแนวที่แบบ ชิคๆคูลๆอะไรแบบนี้เนาะสวยมากอ่ะ คือนี่คือเป็นแนวออกแนวคิดของพี่ตุ้มคนเดียว
ค่ะ
ในการออกแบบต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ทำไมคือเรา
อันนี้ตกแต่งกระเป๋าทำกระเป๋า
ค่ะอันนี้ไปห้อยกระเป๋าได้คุณผู้ชมดูสิมีเยอะแยะมากมายถามราคาไปด้วยเลยได้ไหมคะพี่ตุ้มอ่ะจากทางด้านนี้ก่อนแบบนี้ผ้าแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
150ค่ะ
150เองคุณผู้ชมอันนี้คือราคาโปรโมชั่นของทางรายการแล้วใช่ไหมคะหรือว่าราคายังไม่ลดอันนี้
ราคายังไม่ลด
เดี๋ยวพูดถึงราคาลดทีหลังอันนี้150คุณผู้ชมก็ว่าถูกแล้วนะ อ่ะแล้วแบบนี้ล่ะคะกิฟหนีบผมแบบนี้
150ค่ะ
150อ่ะแบบนี้
อันนี้ก็150
150ทุกอย่าง
ส่วนใหญ่จะ 150 มาก
150 150ทุกอย่าง ถัดมานี้ขออนุญาตมายืนเบียดพี่ตุ้มแบบนี้ล่ะคะ
ไอ้นี้ก็150ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะตั้งไว้ที่ 150หมด
150 เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะราคา150ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ผ้าเนี่ยก็คือมาจากผ้าปาเต๊ะแต่ก็มีผสมอย่างอื่นด้วยเนี่ย
ค่ะ
ตรงส่วนนี้คือ
เป็น อันนี้เราทำเตรียมไว้เพื่อจะส่งไปเชียงใหม่ค่ะมันก็จะต้องมีแบบว่าผสมผสาน
อันนี้เราขายที่ไหนบ้างคะ วางขายที่ไหนบ้าง ช่องทางการขายมีที่ไหนบ้าง
ร้านของที่ระลึกของจังหวัด
ของจังหวัด
ค่ะ
ระนอง
แล้วก็งานโอท็อป ของเมืองทอง3ครั้งเราจะมีเราทั้ง 3 ครั้ง
ขายหมดไหมขายหมดเลยไหมคะ
ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจีนจะสั่ง
อ๋อ
ออเดอร์
ก็คือสามารถที่จะ pre-order ได้ไหมคะทำตามสั่งได้ไหมหรือว่า ทำแบบไหนได้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะสั่งแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบ
ได้ค่ะ
ค่ะ ได้หมดเลย
ได้หมดเลยออกแบบมาให้ก็ได้
โอ้โห สามารถเราที่จะออกแบบให้กับพี่ตุ้มก็ได้ หรือพี่ตุ้มจะให้แบบช่วย แนะนำในเรื่องของการออกแบบก็ได้
แต่สไตล์ของเราที่ทราบอยู่ในลูกค้าก็คือแต่ละแบบออกมามันจะไม่เหมือนกันสักอันหนึ่ง
เขาเรียกได้ว่ามีหนึ่งเดียวชิ้นเดียวในโลก
ค่ะ
ขออนุญาตหยิบอันนี้ก่อน ข้างนี้ก็น่ารักอันนี้นี่ดูสิ นี่ คุณผู้ชม คือทุกอย่างน่ารักหมดเลยอ่ะ คือเลือกไม่ถูก จริงๆคุณผู้ชม เพราะมันน่ารักทุกอย่างและชิ้นนี้ก็150เหมือนกันใช่ไหมคะพี่ตุ้ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการทำเนี่ยมันยากไหมคือปกติเนี่ย1ชิ้นเนี่ยใช้เวลาในการทำนานไหมคะ ต่ออันนะสมมติต่ออัน
ต่ออันหนึ่งชั่วโมงได้
ชั่วโมงเดียว
ค่ะอันหนึ่ง
โอ้โหเขาใช้เวลาทำไวมาก และปกติแต่ละวันเนี่ยพี่ตุ้มทำได้กี่ชิ้น
50
50คือนี่ทำคนเดียวนะ50
ค่ะ
แต่ยังมีลูกมืออีก ยังมีคนในชุมชน
ลูกมือแค่ประกอบชิ้นเล็กๆน้อยๆมาแต่ถ้าออกแบบมาแปะนู่นแปะเนี่ยพี่คนเดียว
พี่คนเดียวเลย แต่ว่าสมมติเรื่องผ้าเรื่องการเย็บเนี่ยล่ะคะ อย่างผ้าแบบเนี้ยที่จะต้องมานั่งเย็บแบบเนี้ย มีคนช่วยทำเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
กี่คนคะ
2-3 คนทำกันแบบว่าในกลุ่มชาวบ้านที่มันไม่ได้แบบประจำอะค่ะ เวลางานเยอะก็ไปจ้างเขานิดๆหน่อย
ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่แรงงานเนี่ยก็จะเป็นคนในชุมชน
ๆค่ะ
ที่จะมาช่วยกันทำ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือพี่ตุ้มมองว่าการที่ทำไมถึงเอาคนในชุมชนมาร่วมกันทำงานให้พี่ตุ้มคะ อยากจะให้ช่วยให้เขามีรายได้ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือมันมีกลุ่มโอท็อปในจังหวัดอยู่แล้วที่กลุ่มผลิตผ้าค่ะแล้วก็ไม่ทันเราก็ให้กลุ่มนี้ค่ะเขาทำมันมีกลุ่มในจังหวัดที่
ค่ะ อ๋อ
เป็นกลุ่มโอท็อปที่เขามีกลุ่มตัดเย็บอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เขาก็ได้มีอาชีพเสริมไปด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้อย่างที่พี่ตุ้มบอกว่าส่วนใหญ่ชิ้นเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยจะราคา150ทั้งนั้นเลย มีชิ้นไหนที่ราคานอกเหนือจาก150ไหมคะ
ต้องเป็นพวกไอ้นี่ค่ะที่ว่าตกแต่งกระเป๋ากระจูดหรือว่ามัด ม่านหน้าต่างประตูอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ไปห้อยตรงม่าน
ห้อยม่านผูกกระเป๋าอะไรได้หมด
คุณผู้ชมอยากจะแต่งบ้านนะ คุณผู้ชมอยากจะตกแต่งบ้านนะ ก็ได้เลยเนี่ย อย่างแบบผ้าม่านเนี่ย คุณผู้ชมก็เอาอันนี้ไปห้อยได้ ตกแต่งห้องได้สวยๆ ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ตุ้ม
250ค่ะ
250 นอกจาก250มีราคาอื่นไหมคะ
ไม่ค่อยมี
ไม่มีแล้วก็จะมีราคาอยู่ที่150กับ250 วันนี้พี่ตุ้มมาในรายการของเราค่ะ
ค่ะ
รายการ Talk Together และอยู่ในช่วง Market Talk วันนี้พี่ตุ้มอยากจะมีโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในราคาเท่าไหร่บ้างคะ
250เหลือ150 150เหลือ100
อุ๊ย อีกทีนึงนะคะ250เหลือ150 และ150เหลือ
ค่ะ ค่ะ
100และถ้าเกิดซื้อเหมาแบบซื้อเยอะๆลดอีกไหมคะ
มีราคาส่งอยู่ค่ะ
มีราคาส่งด้วย
ค่ะ
สำหรับคนที่สามารถที่จะรับไปขายต่อได้
ค่ะมีราคาส่ง
อันนี้ให้ราคาส่ง
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถโทรติดต่อได้นี่ช่องทางนะคะขึ้นให้แล้วนะคะพี่ตุ้มเบอร์นี้เลยใช่ไหม 0910371817 นะคะติดต่อนี่เบอร์พี่ตุ้มโดยตรงไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และชื่อ Facebook เขาคุณผู้ชมกรีดการ์ดช็อป พี่ตุ้มกรีดการ์ดมีที่มายังไงคะทำไมถึงพี่ตุ้มกรีดการ์ด
ชื่อร้านค่ะ ร้านพี่ชื่อร้านกิจการ์ด
ค่ะชื่อร้านกรีดการ์ดไม่ได้ว่าพี่ตุ้มเป็นคนกรีดการ์ดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> ชื่อร้านกรีดการ์ดนะคะพี่ตุ้มคุณผู้ชมกรีดการ์ดช็อปนะคะคุณผู้ชมเข้าไปดู Facebook ของพี่ตุ้มได้เลยหรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook พี่ตุ้มกรีดการ์ดก็ได้ช่องทางติดต่อก็คือตามนี้เลยใช่ไหมคะพี่ตุ้มมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ใช่ค่ะ
0910371817 รวมถึงทางช่องทางไลน์ก็คือใช้เบอร์โทรศัพท์ตัวนี้ติดต่อพี่ตุ้มได้เช่นกัน
ค่ะ
Facebook ก็ตามนี้ได้เลยก็คือคุณผู้ชมอยากที่จะเนี่ยของขวัญปีใหม่ก็ได้นะแจกกับคนในองค์กรนะคะให้เพื่อนๆนะคะน่ารักมากๆก็คือติดต่อพี่ตุ้มได้เลยพี่ตุ้มอะ เชิญชวนให้คนมาช็อปของของเราหน่อย
ก็ตามที่ทางรายการ
ขึ้นให้ทั้งช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่องทางไลน์ทาง Facebook และถ้าเกิดไปที่หน้าร้าน ที่ระนอง
ที่ระนองก็ไปที่ร้านของฝากได้เลยจะมีสินค้าของพี่อยู่
ค่ะ ค่ะชื่อร้านอะไรคะกรีดการ์ด
ร้านวัชรีก็ได้ค่ะ
ร้านวัชรีร้านวัชรีอยู่ตรงแถวไหนคะของระนอง
ตรงหาวค่ะ
ตรงไหนนะคะ
ตรงหาว
ตรงหาว
ค่ะ
คุณผู้ชมปักหมุดไปได้
ไปได้ตรงหาวนี่คือเป็นร้านดังเลยคนนักท่องเที่ยวจะไปที่นั่นกันเยอะภูเขาหญ้า
โอ้โหแสดงว่าร้านเขาไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมมีลูกค้าเยอะนะแล้วส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็พี่ว่าหลากหลายเลยนะระนองเนี่ยค่ะ
คนไทยก็เยอะ
เยอะค่ะ
คุณผู้ชมช่วยกันอุดหนุนสินค้าของพี่ตุ้มนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นสินค้าอีกหนึ่งสินค้าชุมชนเช่นกันเพราะว่าเป็นผ้าปาเต๊ะผ้าปาเต๊ะเนี่ยก็เป็นของดีของจังหวัดระนองคือวันนี้พี่ตุ้มนำเอาของดีจังหวัดระนองมาเปลี่ยนแปลงมาพลิกแพลงมาประยุกต์นะคะให้เป็น ของสวยๆงามๆนะสำหรับผู้หญิงนะละลานตามากๆเลยเห็นไหมคะสีสันก็สวยงามนะคุณผู้ชมมีหลายรูปแบบเลยคุณผู้ชมถ้าคิดจะแบบวางแผนเดินทางไปเที่ยวเนี่ยนึกถึงนะ ผู้หญิงก็ชอบถ่ายรูปใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมไปใส่สวมนะเดินชิลๆริมทะเลนะคะริมหาดนะถ่ายรูปได้เลยและราคาก็ไม่แพงด้วยปกติ150วันนี้เหลือเพียง100บาทเท่านั้นเองและส่วนชิ้นนี้เนี่ย250เหลือเพียง150เท่านั้นเองคุณผู้ชมเนี่ยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคุณผู้ชมค่ะพี่ตุ้มค่ะพูดถึงการที่พี่ตุ้มเนี่ยได้มาร่วมงานกับ Bitkub Thailand หน่อยค่ะ
พี่มีฝึกว่า Bitkub Thailand เนี่ยเปิดตลาดเปิดช่องทางให้
อืม ค่ะ
กับผู้ประกอบการได้ดีมากทีเดียวอะค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ
ช่วยพี่ตุ้มยังไงบ้าง
ก็ หาตลาดให้
อืม
แล้วก็เนี่ยนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกว่าขอบคุณมากๆขอบคุณ
อ่ะ ค่ะ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยค่ะ
นะก็ Bitkub Thailand นะคะคุณผู้ชมก็ช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะให้เขาได้มามีช่องทางในการขายมากขึ้นทำให้แบบตอนนี้พี่ตุ้มจากปกติขายได้ดีอยู่แล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเลย
แน่นอนเลยค่ะ
เยอะมากๆแล้วยิ่งวันนี้คุณผู้ชมมาออกรายการ Talk Together ของเรานะช่วง Market Talk เชื่อว่าจะมีโทรศัพท์รัวๆเข้ามาเลยเพื่อสั่งสินค้าของพี่ตุ้มโอ้ยสาธุแล้วก็แบ่งหนูด้วยนะ <laughs> คะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของพี่ตุ้มกันเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าการอุดหนุนสินค้าของชุมชนก็จะเป็นการช่วยเหลือคนท้องถิ่นทั่วไทยกับ Bitkub Thailand ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะทั้งพี่ตุ้มและก็ส้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ